มึงวันนี้กูทั้งโคตรเหงาทั้งโคตรเศร้าเลย คลิปที่เพิ่งลงไปก็โดนแบนจ้า เธอ
ว่าไง
ทำไมอ่ะ
ทำไม
ทำไม อีสัตว์นี่ทำไมวะ เออวะทำไม แล้วทำไมกูต้องถาม
แล้วทำไมกูต้องตอบ
เหงาเนาะ แก ตาเอ สัตว์จะบิงมึง ไปส่งขี้หน่อยเที่ยขี้จะแตกแล้วเร็วๆเที่ยนี่ชักโครกดำชิบหายเหม็นปะ
อีสัตว์เหม็นมาก
มึงกูขี้ไม่ออก
อีเหี้ยมึงตดเหม็นมาก
เที่ยช่วยกูเบ่งที
อีสัตว์รีบขี้กูรีบไปหาผัว
อีเหี้ยนี่
เหม็นสัตว์ล้างตูดยัง
ไม่ล้างแม่งละสัตว์
จะบ้าตายได้วะ